สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับมา พูดคุยกับอบต.วาสนานะครับ วันนี้ เจ้าเด่นทับทันนะครับ ในฐานะที่เป็นเจ้าของเจ้าเด่นทับทันนะครับเป็นพ่อพันธุ์ที่ มีชื่อเสียงอยู่ใน ในเขต จังหวัดอุทัยนี่นะครับ สวัสดีครับผมอบต.ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อนางวาสนาเศรษฐีธัญหาร อยู่บ้านเลขที่ เก้าทับสอง หมู่สอง ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าเริ่มรู้จักเอ่อ เจ ที Smart Buff เนี่ยมานานยังครับเนี่ย
ตัวนี้ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วอะค่ะ
ประมาณปีหนึ่งเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วให้เจ้าเด่นทับทันเนี่ยกินมานานแค่ไหนครับ
ก็ ใกล้ๆปีแล้วค่ะ
ใกล้ๆปีแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วเจ้าเด่นนี่กินตลอดเลย
เจ้าเด่นนี่กินตลอดค่ะ
อ่าสูตรนี้นะ
เจ้าเด่นค่ะ สูตรเนี้ย
ครับครับแล้วเป็นไงบ้างครับเจ้าเด่นกินสูตรเนี่ยเป็นไงบ้าง
เจ้าเด่นกินเขาก็ดีนะคะ เพราะว่าเวลาใครมาผสมมาอะไรเงี้ย คือเขาก็จะไม่โทรมค่ะ
โอ้
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ลูกแฝดด้วยค่ะเจ้าเด่นค่ะ
ตอนนี้นะ โอ้โห
ค่ะ
ที่ได้ลูกแฝดนี่
ก็กินตัวนี้ด้วยอะค่ะ
อาจจะใช่ไหม
อาจจะหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับสาย
<laughs>
สายพันธุ์ของเจ้าเด่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่
ค่ะ เพราะ
แต่ก็ไม่เคยปรากฏขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอมาใช้ตัวนี้ก็เริ่มเริ่มเห็นว่ามีลูกแฝด
และ ใช่ ใช่ค่ะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะแฝดอะเนาะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ดูพอดี
ครับ
มันก็เหลือแค่ตัวเดียวอะค่ะ
คือเราให้กินทั้งแม่พันธุ์
ใช่
คือแม่ที่มีลูกแฝดให้กินไหม
ให้กินตลอดค่ะแม่เนี้ยค่ะ
ให้กินด้วยใช่ไหม แล้วเจ้าเด่นก็ได้กินสูตรนี้ด้วย
ได้กินสูตรนี้ค่ะ
เออมันก็น่าสนใจนะน่าคิดนะแล้วเจ้าเด่นเนี่ยหลังจากเขากินกินสูตรพ่อพันธุ์แล้วเนี่ยเขามีลักษณะยังไงครับเขาคึกไหม
พอ พอเขาได้กินอันนี้ไปอาการทับกันอะไร พอหลังจากนั้นเขาก็คึกเหมือนเดิมอะค่ะ
อืม
จ้ะ
แล้วแล้วมีมีคนเอามาทับบ่อยไหมครับ
มีมีค่ะ
เหรอ
มีมาบ่อยค่ะ
เออแล้วเขาทับกี่ครั้งครับหลังจากที่เขาเข็นมาเนี่ย
เข็นมานี่เขาก็ทับ สามสี่ ครั้งอะค่ะ
เหรอ
สามสี่ ครั้งคือวันเดียวนะคะ
วันเดียวอืม
ค่ะ สามสี่ ครั้งก็คือพอค่ะ แต่ถ้าปล่อยเขาก็ได้ตลอดแหละค่ะ
อ๋อ อ๋อ
คือเราก็ไม่รู้เนาะว่าจะเกี่ยวกับกินตัวนี้หรือเปล่าอะนะคะ
นี่แหละนี่แหละ เออแล้ว
นะ
หลังจากนั้นน่ะหลังจากทับเสร็จแล้วเนี่ยได้กลับมาทับซ้ำไหมหรือว่าหายไปเลย
ส่วนใหญ่ไม่ ไม่ได้ซับซ้ำเลยค่ะติดเลยค่ะ
ติดเลยใช่ไหม โอ้โห
ติดเลย
นี่แหละครับ ก็คิดว่ามีผลไหมครับกับเจ้าเด่นกินเจทีเนี่ย
น่าจะมี ได้ได้ค่ะ น่าจะมีผลตัวนี้ด้วยค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สูตรพ่อพันธุ์นี่นะครับเขาบำรุงสเปิร์มบำรุงน้ำเชื้อให้น้ำเชื้อแข็งแรง อืมเจ้าเด่นเนี่ยกินอยู่เรื่อยๆกินอยู่ตลอดนะครับตอนนี้ก็เจ้าเด่นทับทันก็อายุเท่าไหร่แล้วครับ
จะครบห้าขวบนี่เดือนมกราค่ะ
อ๋อ
เจ้าเด่นอะ
เจ้าเด่นทับทันนี่นะครับเป็นควายที่มีเหล่ากอดีนะครับแล้วก็ควรค่าที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ลูก ไป สืบ ไปเลี้ยงไปปั้นนะครับ ฉะนั้นอ่าอบตวัฒนาก็ให้กินสูตร เจ ที Smart ว่าเป็นไงครับพอใจไหมครับอ่าจ่ายลูกแล้วเนี่ย
ก็ก็พอใจค่ะ พอใจค่ะ เพราะว่าได้ผลนะคะ ความเป็นความคิดส่วนตัวคือตัวนี้ได้ผลนะคะ
อืม ครับครับ
ค่ะ
อ่าลูกสมบูรณ์
สมบูรณ์แล้วก็สมบูรณ์ แข้งขากระดูกใหญ่
อืม พี่น้องที่ยังไม่ใช้ เจ ที Smart Buff เนี่ยอยากอยากจะบอกไหม
ค่ะ อยากจะบอกค่ะ ว่าให้มามามาใช้ตัวนี้ค่ะ คือประสบความสำเร็จได้ตัวเองว่ากินแล้วเหมือน พอใช้ตัวนี้แล้วก็ได้ผลนะคะ
อืม
ได้ผล
ท่านผู้ชมครับ อ่าขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คืออ่าผลิตภัณฑ์นะครับมาจากที่เดียวกันกับ อ่า เจ ที Smart Buff นะครับมาใหม่ครับเป็นของวัวนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อ Winner นะครับ ตัวนี้เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับกำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสมในร่างกายนะครับ เพิ่มกล้ามเนื้อและโครงสร้างปรับประสิทธิภาพระบบดูดซึมอาหารในร่างกายนะครับตัวนี้สำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับกินได้เฉพาะวัวเท่านั้นนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับสำหรับวัวหนึ่งตัวนะครับสองช้อนอ่าหรือน้ำนะครับ ห้าสิบลิตรนะครับอ่าสองช้อนน้ำห้าสิบลิตร อ่าหรือจะผสมกับหญ้ากับอาหารเม็ดก็ได้นะครับหรือจะให้วัวทั้งฝูงเลยนะครับ อ่าวัวทั้งฝูงก็คือซองนี้นะครับห้าร้อยกรัมนะครับห้าร้อยกรัมก็คืออ่าใส่น้ำได้ สองพันห้าร้อย ลิตรนะครับซองนี้นะ ราคาก็คืออ่าสามร้อยเก้าสิบบาทครับผม เจ ที Smart Buff อ่าทุกท่านรู้กันดีนะครับตัวนี้เป็นสูตรควายรุ่นสีเหลืองนี่นะครับช่วยในเรื่องของอ่าระเบิดโครงสร้างนะครับขยายโครงสร้างเพิ่มพูนกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้ควายเนี่ยเจริญอาหารกินอาหารดีนะครับ ตัวนี้ถ้าอ่าอย่างอย่างเจ้าอะไรนะทองจูเนียร์นะครับทองจูเนียร์เนี่ย อ่ารุ่นนี้นะครับตั้งแต่ยานมแปดเดือนยันสามขวบกินสูตรนี้ได้นะครับกำลังคุ้นอยู่นะครับกินตัวนี้ทำให้ควายเนี่ย ระเบิดโครงสร้างนะครับจะเจริญเติบโตได้ กว่าปกติดีนะครับตัวนี้สูตรพ่อพันธุ์คือสูตรสีน้ำเงินนี่นะครับ เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็ขยายกล้ามเนื้อนะครับไม่ทรุดโทรมนะครับขณะที่เราจะคุมแม่ อยู่กี่แม่ก็ช่างนะครับจะไม่ซูบผอมนะครับ สำหรับน้ำเชื้อสเปิร์มนะครับบำรุงสเปิร์มนะครับไม่อ่อนแอผสมติดง่ายนะครับแล้วก็เรายังมีแม่พันธุ์นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ท่านผู้ชมใช้ดีมากนะครับซื้อแล้วซื้อซ้ำนะครับสูตรนี้คือสูตรแม่พันธุ์นะครับช่วยในเรื่อง ของการทำให้แม่พันธุ์เนี่ย ที่ไม่ขึ้นสัดนะครับก็กินปุ๊บก็สามารถขึ้นสัดได้หรือถ้าไม่ค่อยติดนะครับกินเข้าไปแล้วก็ทำให้ติดง่ายด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ไปฟื้นฟูระบบสืบพันธุ์นะครับ ระบบสืบพันธุ์ของควายแต่ละตัวเนี่ยบางตัวดูสมบูรณ์นะครับแต่ว่าระบบภายในเขาไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นตัวนี้จะเข้าไปฟื้นฟูนะครับ ทำให้ทับติดง่าย แล้วก็พอทับติดแล้วก็จะบำรุงลูกในครรภ์ด้วยบำรุงน้ำนมของแม่ด้วยนะครับ ลูกเกิดมาก็จะได้ดื่มน้ำนมที่มีคุณภาพนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ลดการแท้งได้ด้วยนะครับ ลดการแท้งได้ด้วย สูตรนี้สูตรแม่พันธุ์นะครับท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรพิเศษนะครับของควายนะครับเจทีสมาร์ทบัฟเนี่ยครับคุณสมบัติเด่นของควายแซบนะครับ เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับ เพิ่มน้ำนม และโตไวนะครับ สร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้าง ระบบสืบพันธุ์ดี ผสมติดง่ายนะครับกำจัดของเสียและเพิ่มเชื้อดี สูตรนี้เป็นสูตรพิเศษกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ อตอนนี้มีโปรโมชั่นมาใหม่นะครับ แล้วก็ สามสูตรนะครับ สูตรแม่พันธุ์ สูตรพ่อพันธุ์ แล้วก็สูตรควายรุ่นนะครับ กระปุกละสามร้อยเก้าสิบบาท ซื้อครบสามกระปุกนะครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ แถมเชือกสนสะพายอีกหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ สูตรควายแซบนะครับ กระปุกใหญ่สีส้มนะครับ กระปุกละแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ซื้อครบสองกระปุกนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาทนะครับ แถมเชือกสนสะพายนะครับ อ่าหนึ่งเส้นนะครับ ผลิตภัณฑ์วินเนอร์นะครับสำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับ ซองละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ซื้อครบสามซองลดทันทีครับ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับ แล้วก็แถม เชือกสนสะพายอีกนะครับ หนึ่งเส้นนะครับ เป็นเชือกเส้นใหญ่นิ่มนะครับ มาตรฐานนะครับท่านผู้ชมครับ ควายรุ่นเป็นไงบ้างครับ
แม่พันธุ์
ควายรุ่น
ควายรุ่นก็แข้งขากระดูกใหญ่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีเห็นบอกว่ามีอยู่ตัวหนึ่งเพศเมีย
เพศเมียค่ะ
อายุยังไม่ถึงสองขวบอืม
ใช่อีกเดือนหนึ่งสองขวบ
แต่ตอนนี้ส่วนสูง
สูงร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบไปแล้วนะครับ
ร้อยห้าสิบค่ะ
ได้กินสูตรควายรุ่นเหมือนกัน
ควายรุ่นค่ะ
เออ นี่นะครับ ซึ่งเขาก็เป็นลูกเจ้าเด่น
ใช่ค่ะ
นี่
เป็นลูกของเจ้าเด่น
เออ
เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
ก็โอเคครับ ขอบคุณอบต.วัฒนานะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ให้ข้อมูลวันนี้นะครับ
ค่ะ ขอบ
อ่า แล้วก็ เจ ที Smart Buff ก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ